พร้อม เอายัง รับดิ ครับแล้วก็ ก็จะได้เดินทางมาอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีหลังคาด้วยหรือผุพังไปแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับและพิธีกรร่วมของผมคุณโอ๊ตหายไปไหนเนี่ยโอ๊ตครับ
ครับ เอา
โอ้ยเราก็แอบตกใจ
อ๋อ
ไปไป
โอเค
เรามาหากันแบบกาญจนบุรีดีกว่านะครับ
ครับผมเชิญครับ
ขออนุญาตครับ ลำบากมากเลย อ่าตอนนี้นะครับ เราก็มา ไหว้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่าน ใครก็ไม่รู้ครับ ไม่มีข้อมูลครับ ก็ขอไหว้ ไปแล้วครับ
คือจริงๆแล้วนะครับ ผมคิดว่า ทางเมืองกาญเนี่ยจะค่อนข้างติดทาง
อาน่าแต่ว่าเดี๋ยวผมพอจะนึกออกแล้วนะครับท่านผู้ชม
มอญ เป็นชาวมอญ ประมาณนั้น
พอจะนึกออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ผมติงหงิดติงหงิดอยู่เพราะว่าข้อมูลที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับ เออที่นี่เนี่ย ท่านพระองค์นี้ก็คือถ้าจะไม่ผิดนะ พระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี ถ้าจำไม่ผิดนะ
แม่นครับแม่นแม่นมาก
นะฮะเพราะในศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยหมายถึงผู้ที่ได้ตรัสรู้เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
โอ้สุดยอดมากครับคุณต่อครับผม
แน่นอนแน่นอนผมจำได้ครับที่ผมเรียนมา
สุดยอดสุดยอดครับไม่น่าเชื่อครับผม
ท่านคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี
ภาษาอังกฤษครับ
เตวสวน
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะครับ ฮะ
เลนจิงบาดสตวะอัลฟกิสตวะ
โอเค โอเคค่ะ